สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Autospinn Channel นะครับช่วงนี้พบกันบ่อยหน่อยนะครับเพราะว่ามีรถยนต์เปิดตัวภายในประเทศไทยเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับตอนนี้เราอยู่ภายในบรรยากาศงานเปิดตัวนะครับ Mazda 3 รุ่น Minor Change นะครับที่มีการปรับเปลี่ยนมองภายนอกอาจจะเปลี่ยนตรงไหนนะครับแต่มีการปรับเปลี่ยนทั้งภายในภายนอกนะครับพร้อมเทคโนโลยีใหม่ๆมากมายเลยโดยเฉพาะ GVC นะครับหรือ G Vectoring Control นะครับที่บรรจุลงในรถยนต์ Mazda 3 เป็นรุ่นแรกนะครับเป็นระบบที่ช่วยให้การขับขี่ไหลลื่นนะครับสนุกสนานมากยิ่งขึ้นนะครับโดยราคานะครับ Mazda 3 ทั้งซีดานและแฮชแบ็กนะครับเคาะราคาเริ่มต้นเท่ากันนะครับที่ 847,000 บาทนะครับและตัวท็อปราคาเท่ากันเช่นกันนะครับ 1,119,000 บาทนะครับส่วนภายในภายนอกออปชั่นจะเป็นยังไงนะครับเราไปติดตามกันเลยดีกว่าครับผม ครับผมในส่วนของรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ Mazda 3 Minor Change นะครับหลายคนอาจจะแบบเปลี่ยนตรงไหนอะไรบ้างครับเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับทั้งแผงกันชนหน้านะครับมีการดีไซน์ใหม่นะครับผมชุดแผงโคมไฟตัดหมอกนะครับอันนี้ชัดเจนเลยนะครับเปลี่ยนจากรุ่นก่อนหน้านี้นะครับชุดโคมไฟหน้านะครับ ดีไซน์ใหม่นะครับสอดรับกับกระจังหน้ามากยิ่งขึ้นนะครับลงตัวมากยิ่งขึ้นในส่วนของล้อแม็กนะครับล้อแม็ก 18 นิ้วลวดลายใหม่เช่นกันสำหรับด้านหลังนะครับกันชนท้ายสำหรับตัวแฮชแบ็กนะครับมีการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันมีการดีไซน์ให้รู้สึกสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับและดูกว้างขวางมากยิ่งขึ้นแต่สำหรับตัวซีดานจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงสำหรับด้านหลังส่วนด้านหน้าซีดานและแฮชแบ็กก็มีการปรับเปลี่ยนเช่นเดียวกันนะครับเราไปดูภายในกันดีกว่าครับผม ครับผมในส่วนของภายในนะครับ Mazda 3 ตัว Minor Change นะครับเรียกได้ว่า เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะด้วยความสปอร์ตความหรูหราที่เพิ่มมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะคอนโซลกลางหรูหรามากขึ้นเลยทีเดียวมีช่องเก็บของและอีกหนึ่งไฮไลท์เด็ดนะครับเบรกมือนะครับรุ่นใหม่นี่เปลี่ยนเป็นเบรกมือแบบไฟฟ้าแล้วและในส่วนของพวงมาลัยนะครับดีไซน์ใหม่เช่นกันสวยงามมากๆเลยนะครับมีการดีไซน์ตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับปุ่ม multifunction ต่างๆนะครับเปลี่ยนใหม่หมดเลยสวยสปอร์ตมากขึ้นเบาะนั่งก็ดีไซน์ใหม่ ให้ความโอบรับกระชับมากขึ้นแล้วก็รุ่นนี้นะครับมีการเพิ่มเติมโหมดนะครับปรับเปลี่ยนนะครับโหมดการขับขี่แบบสปอร์ตนะครับมีมาแล้วในส่วนของเครื่องยนต์นะครับยังเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรตัวเดิมนะครับผมและสำหรับ Mazda 3 ตัว Minor Change นะครับมีการเพิ่มเติมเทคโนโลยีใหม่นะครับช่วยให้การขับขี่สนุกและง่ายดายมากยิ่งขึ้นนะครับกับ GVC นะครับหรือ G Vectoring Control คือระบบช่วยเหลือและปรับเปลี่ยนการขับขี่เช่นน้ำหนักพวงมาลัยนะครับผมระบบช่วงล่างอัตราการทดเกียร์และก็บอดี้ต่างๆเช่นเวลาการขับขี่นะครับหากเราเจอพื้นผิวแบบลื่นหรือเปียกหรือเป็นโคลนอะไรอย่างนี้นะครับรถอาจจะไหลได้แต่ระบบ GVC ก็ช่วยให้การขับขี่เข้าโค้ง ควบคุมรถได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับผม แล้วก็ระบบต่างๆนะครับ เช่น iActive Sense นะครับ ระบบความปลอดภัยกว่า 10 รายการนะครับ คันนี้ก็มีจัดมาให้เต็มๆเลยนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าสปอร์ตสวยงามนะครับ เทคโนโลยีมากมายแน่นคัน ก็ถือว่าเป็นรถยนต์ที่น่าสนใจอีกรุ่นนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Mazda 3 ตัว Minor Change นะครับเรียกได้ว่าเป็นรถยนต์ที่มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ๆ เพียบเลยนะครับ ยกระดับรถยนต์ในประเทศไทยนะครับ เช่นเคยนะครับ ฝากร้านนะครับ www.autospinn.com นะครับและ Facebook Fanpage นะครับ autospinn.fans นะครับและที่ชมมาอยู่ตรงนี้นะครับ Autospinn Channel นะครับผมและที่สำคัญเลยนะครับ IG ของเรานะครับ autospin_ig นะครับผมส่วนคันต่อไปจะเป็นงานเปิดตัวอย่างไร test ยังไงนะครับ ติดตามกันต่อได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมพีรพัฒน์ขุนสวัสดิ์ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ